พระเจ้าสอนฉันว่า การที่ฉันเข้มแข็งและทำให้คนอื่นมีความสุขก็ดีอยู่แล้ว แต่พระเจ้าก็ต้องการให้ฉันรู้จักคุณค่าของการเป็นคนอ่อนแอบ้าง เพื่อจะยอมให้คนอื่นได้เข้มแข็งเพื่อเราบ้าง และให้คนอื่นได้ให้ความสุขแก่เราบ้าง และมันก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กันและกัน ฉันเคยปรารถนาบางสิ่งบางอย่าง แล้วฉันได้รับสิ่งนั้นทันที ทำให้ฉันรู้สึกดีใจ แต่ถ้าพระเจ้าพูดกับฉัน และบอกกับฉันว่า ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ฉันถูกสอนให้อดทนรอคอย ไม่เคยถูกสอนเรื่องการผิดหวัง ฉันถูกใส่ความคิดว่า ฉันต้องได้ทุกอย่างที่ฉันขอ แต่พระเจ้าก็ทรงมีเหตุผลของพระองค์เช่นกัน ทางเลือกที่ฉันจะเชื่อฟังพระเจ้า บางครั้งฉันก็ปฏิเสธพระเจ้า เมื่อฉันอธิษฐานแล้วได้รับคำตอบว่า ยังไม่ถึงเวลา คนที่ไม่เข้าใจความรักของพระเจ้า พวกเขาจะมองว่าฉันเสียสติ เพราะฉันเชื่อและวางใจในสิ่งที่มองไม่เห็น แน่นอนว่า ฉันจะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ที่ฉันไม่เคยถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เราควรจะมอบทุกอย่างในชีวิตของเราไว้กับพระเจ้า เอาความเจ็บปวดวางไว้ที่กางเขน ให้เรายึดมั่นในความเชื่อ และเข้าใกล้พระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาจากพระองค์ ตอนจบของชีวิตไม่ใช่ว่าเราได้รับอะไรมากเท่าไหร่ แต่เราลองถามตัวเองดูสิว่า เราได้หยิบยื่นอะไรออกไปให้ผู้อื่นแค่ไหน เราได้แสดงความรักและดูแลคนอื่นอย่างไร ขอบคุณบทความจาก Sister Lek แล้วพบกันใหม่ในบันทึกหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ